สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันวันที่ 8 สิงหาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกา 5 นาทีพี่น้อง มาสังเกตว่าฮวกเฮานี่เริ่มกินอาหารหรือยังนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆ ง่ายที่สุดในโลกนะครับ ก็คือน้ำเขาสีเขียว เห็นบ่น้ำเขียวแล้วพี่น้อง พูดเลี้ยวไปน้ำเขียวแล้ว ตะกี้น้ำใสๆ เห็นบ่ ไปน้ำเขียวแล้ว เขียวนี่เกิดจากหยังพี่น้อง เกิดจากการกินอาหารแล้วเขาขับถ่ายของเสียออกมาพี่น้อง เห็นบ่นั่น นั่น มาเบิ่ง นั่นคือฮอยเขากิน กินกลางๆ กินทั้งหมดเลยนั่น อาหารน่ะ หมู่นั้นกินทั้งหมดนะครับ มันกินเริ่มกินแล้วนะครับ เห็นบ่นั่น กินแล้วเขาก็ขับถ่ายออกมาเลยนะครับ น้ำก็ได้เขียวนะครับ เป็นทุกบ่อนะครับ คันบ่มีการขับถ่ายนี่ เรียบร้อยนะครับ ไปบ่รอดนะครับ บ่ใหญ่เลยนะครับ พี่น้อง นี่คือวิธีการสังเกตง่ายๆ นะครับ นี่ บ่อนี่บ่เท่าไหร่นะครับ <coughs> บ่เขียวปานใดนะครับ เพราะว่าน้ำมันตื้นนะครับ นี่ แต่ว่ากินอยู่เด้นั่น เห็นบ่ ฮอยกินแดงๆ นั่นเห็นบ่ แดงแล้วมีวงกลมกาวกินนั่น เห็นบ่ บ่อนี่น้ำมันสะอาดกว่าหมู่นะครับ บ่อนี่มันมีหลาย บ่อนี่มีหน่อยพร้อม แต่ว่าบ่อนี่มีหลายพี่น้อง เห็นบ่พี่ หลายตัวมากนะครับ นี่บ่อนี่แน่นนะครับ มันได้เขียวปื๊ดเลย เห็นบ่ ฮอยด่างๆ นั่น ฮอยเขากินนั่น ผมเอาอาหารให้เขากิน อาหารฝุ่นนะครับ ปั่นปั่นปั่นก้อนนี่ให้เขากิน ก็ได้เขียวปึ๊ดเตือนนะครับ เห็นบ่ บ่อนี่เขียวกว่าหมู่นะครับ บ่อนี่บ่ค่อยเขียวเพราะมันมีหน่อย กับน้ำมันตื้นนะครับ ผมนี่เปิดออกน้ำมันตื้น มันอยู่สูง บ่อนี่นะครับ การเฮ็ดบ่อผมบ่ค่อยมาตรฐานนะครับ แต่ว่าเห็นชัดเจนเด้อ เห็นบ่ อยู่ข้างล่างก็ดูดกินเนี่ยนะ ก็เห็นหยังเนี่ย ดูดกินหมดมื้อเรื่อยๆ นะครับ เห็นบ่ สี่มื้อห้ามื้อแล้ว เห็นบ่น่ะ ใหญ่เลย เห็นบ่นั่น เห็นบ่ นอนนี่ดูดกินได้น่ะ เนี่ยดูดกินเนี่ยล่ะนะครับ แต่ละ 10 มื้อ 15 มื้อก็ใหญ่เลยนะครับ ดูดกินหมดมื้อนะครับ บ่สั่งหยังเลย กินแล้วก็ขับถ่ายออกมาเท่านั้นน่ะ ฮวกนะครับ ถ้าเขาปลอดภัยก็รอดเท่านั้น มันเขากินแล้วก็เขาขับถ่ายก็แสดงว่าเขาปลอดภัยแล้วพี่น้อง เป็นแต่สิมีเชื้อโรคเชื้อรามาลงนะครับ เชื้อโรคเชื้อรา เชื้อโรคก็เกิดจากนกแน่ หนูแน่ ไก่แน่ งูแน่ สัตว์พาหนะนำมานะครับ นำมาลงในน้ำนี่แหละ มันก็แพร่เชื้อนะครับ แพร่เชื้อแล้วก็เรียบร้อย ฮวกเขาก็เรียบร้อยนะครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งน่ะ เห็นบ่เขากินพี่น้อง ดูดกินนี่นั่น เห็นบ่ แดงๆ น่ะอาหารนี่นั่น อาหารฝุ่นนะครับ ปั่นปั่นปั่นเขาก็กิน เขาดูดกินอยู่หั่นล่ะ มันเป็นดูดกินนี่ ดูดกินหมดเลย กินแล้วก็ใหญ่อยู่หั่น หมู่ใดอยู่ข้างล่างนี่ หมู่ใดอยู่ข้างล่างอยู่นิ่งๆ ใหญ่ไวเด้ เขาดูดกินอยู่หั่นแหละครับ กินทั้งดินทั้งโคลนทั้งตมนะครับ ทั้งอาหารนะครับ โคลนตมก็เกิดจากนั้นนะ ผมเอาใส่ก้อนบักใหญ่เดียวใส่ไป มันฝนตกมันซึมลงมานะครับ ไหลลงมา มันก็เป็นอาหารชั้นหนึ่งคือกันนะครับ อาหารที่ผมซื้อมาก็อีกต่างหากนะครับ ซอยกันนะครับ อาหารธรรมชาติก็มี อาหารบ่ธรรมชาติก็มีนะครับ นี่คือการดูการสังเกตว่าฮวกเฮาจะเริ่มกินอาหารหรือยังนะครับ วันนี้มื้อที่ 4 มื้อที่ 5 นะครับ มื้อนี้วันนี้วันหยังอะ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ 4 มื้อ 5 มื้อ กับวันจันทร์ครับ เสาร์อาทิตย์นี่เบิ่งก่อนนะครับ ถ้ามันนั่นก็สิเอาลงไปข้างล่างพู้น ลงไปบ่อพู้นนะครับ มันสิได้จักอันนะครับ เบิ่งผมสิพิจารณาความเหมาะสมก่อนนะครับ ว่าสิลงไปจั่งใด เฮ็ดจั่งใดนะครับ เบิ่งเพื่อนๆนะครับเนาะ พี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้เด้อ คลิปนี้เด้อนะครับ สรุปก็คือคันน้ำมันเขียวนะครับ 4 มื้อ 5 มื้อมา คันน้ำมันเขียวก็แปลว่าลูกฮวกนี่เขาเริ่มสินั่นน่ะ ขับถ่ายแล้วล่ะ ก็ระวังหุ่นน้ำเน่าเด้อบัดนี้นะครับ ขับถ่ายมาหลายก็น้ำเน่านะครับ อันตราย มันก็เสียหายต่อไปนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับ พี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ